สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์จะมาช่วยเขามัดถั่วนะคะ ถั่วสลิดนี้อาจจะไม่มีทางประเทศไทยนะคะ ก็วันนี้จะมา เราในเชียงตุงเราจะขายเป็นมัดๆแบบนี้นะคะ
ไก่ปั๊มมา
นี่อันนี้ช่วยกันเป็นมัดเป็นกำเป็นกำแบบนี้ แบบเรา
หาแบบคนใช้หู
เรียงกันแบบเป็นกำเป็นกำแบบนี้นะคะพี่ทุกคน ก็ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวอังก็มีเจ้าเห็นหู
สวนก็เป็น พี่เป็นญาติกันนั่นแหละเป็นน้านะคะ ก็เขาก็จะไป เด็ดมาแล้วก็คนที่อยู่บ้าน แล้วก็นั่งสบายๆแบบนี้เราก็ช่วยกันมัดแบบนี้นะคะ
ว่าขัวอ๋อที่ใคร
เพื่อที่เอาไปขายในตลาดนะคะ อันนี้ก็กำนึงก็น่าจะประมาณ100กว่าจัดเองนะคะ ก็ประมาณ100กว่าจัดนะคะ ที่เอาไปส่ง ที่ในตลาดนะคะ
วันเดียว
ตอน ตี 3นะคะ
วันนี้จะหา
ถึงจะตื่นไปในตลาดตอนเช้ามืดเลยนะคะ อันนี้ก็เราก็มาช่วยเขามัดเป็นกองใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็น มัดอยู่แล้วก็มีของกินมาเลี้ยงด้วยนะคะ
อืมยะ
นี่ มีข้าวแรงฟืน มีข้าวซอย
มาถ่ายไหน
ก๋วยเตี๋ยว
เออ
<laughs> อย่าตกใจนะคะ ประจำแหละ
เขานี่เขา
เป็นคนบ้าว่านะ
มันเป็นคนจะได้เป็นบ้าบะ
เป็นบ้าเหรอ
เออเขาเป็นบ้า
เป็นบ้า เป็นคนบ้า เป็นคนอารมณ์ไม่เต็มนะคะ
อารมณ์หงุดหงิดนะ
นี่มาเตรียม
เนี่ย
มาถ่ายกันแล้วก็แห้งเลย
นี่ มาถ่ายเมื่อถ่ายเมื่อ มาถ่ายช่องไหนกัน อันนี้ก็เพื่อที่เอามาเลี้ยงให้คนมัดถั่วนะคะ
โอ้โห
ไอ้มันคือนะไอ้มันคือมันต้องถูหา
มันยังอ่ะ
แล้วแหละนะ
ไอ้
ที่เขาไหนอ่ะ
กินกันกินกันนะ
อร่อยไหมคุณยาย
อร่อยอร่อย
อันนี้กินแบบ
อร่อยที่สุด
อันนี้กินแบบยำเอานะคะ
ยำยำนะ ข้าวฟืน
ข้าวฟืนข้าวแรงฟืนนะคะ
กับข้าวด้วย
เอาไปกับข้าวด้วย
กับข้าวด้วย
อ๋อ เอาข้าวแรงฟืนไปกับข้าวด้วยนะคะ นี่คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะ
กับข้าวเหนียว
จะประมาณนี้นะคะ อันนี้อร่อยไหมเนี่ย กินงมงามมากเลย
มาถ่ายเลยนะ โย่
น่าจะอร่อย
บอกว่า
จริง
เอาแป้งว่ามากิน
น่ะ ก็จะมี
มาเปรี้ยวแล้วมาเปรี้ยวแล้ว
น้ำจิ้มนะคะ
ไม่เก็บยา
น้ำจิ้มก็อันนี้น่าจะทำมาในถั่วเน่า
ถั่วเน่า
ถั่วเน่านะคะ เน่าเป็นรสเด็ดเลย
ถั่วเน่าแอม
เป็นอะไรนับนี่
ถั่วเน่าแอม มันเลยตั้มหน่อยเนี่ยเนาะ
แอม
โอ้คุณมันสิมาได้ยังไงพี่
เจ้าแซ่ขาว่าแซ่แล้วไม่แซ่
นี่ก็
ไม่รู้
เราก็ว่างๆกันแล้วก็มาช่วยกันทำแบบนี้แหละค่ะพี่ๆทุกคน
นกอะไรอะว่า ก็ละตั้มไม่ใช่ว่าตั้มมาลิ้นอ่ะ
นอกๆอะไร
ตั้มว่าเนียนๆอะไรอะว่า คนเอามากก็สองปั้นจะมา
เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปกินถั่วเน่าอ้อย อันนี้จิ้มให้ดูนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหน แบบ
ผมเอามาทำ
อาหารว่างๆของเราเนาะอาหารว่างๆของเราก็จะประมาณนี้นะคะ
มันเดี๋ยวกันเนี่ย
ข้าวซอย
น้ามีจินยัง
มากินข้าวซอยอ่ะ
กินข้าวซอยอ่ะ
ข้าวซอยเอา
อ่ะหยิบมา นี่ไง
เอา
นั่งอยู่นั้นนั่งอยู่นั้นนั่งอยู่นั้นอย่าบีมาจะมาติด เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ว่าไหน
เอาเลย
กินข้าวซอยเช้า
แล้วก็จิ้มมันอะไร
กิน
เดี๋ยวลองชิมยำที่คุณยายทำให้
โอ้จริงเหรอคะกินด้วยค่ะเขามีแตกเขาอะ
ยัง
อร่อย
ถูกนานๆเขาแตก
กรอบ
ไปกันหัวนะ
ค่ะ จะมีสองอย่าง มีข้าวแรงฟืนสีขาวด้วย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็นแผ่นนะคะ มาจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้คือเป็นก๋วยเอ้ยไม่ใช่ข้าวแรงฟืนสีขาวนะคะ เป็นเอาข้าวทำอย่างเดียวนะคะ
ให้น้ำเนื้อไม่ย่อยเลย
กินแน่แป้งเขาเมื่อกินก็ได้ถ้ามันมีอันนึง
เอานวดปลาไหนอร่อยปะ
เป็นนะครับเขาขึ้นระยะเขาอ่ะ เห็นไหม
ก็ของอม
กินแถวไหม เขาคนเราวะ
อร่อย ทางว่าเอานวดกินจังตีจินจะไหนอยู่รู้เนาะ
เยี่ยมนะ
มันเจี๊ยบ
กระจังอ่ะ
ขาทางว่าเอานวดนี่จินเป็นแบบจางๆนะ แต่เอานวดกับจินเจี๊ยมๆนะอยู่รู้นะ
ก็มีอันจังอื่น
มันเขาเนี่ย
ย่างเป็นย่าง
แม่กินเขาก่อนเท้า
ขยับมาเสร็จ
พักผ่อน เต้นนั่น
น้องไม่ใช่
ขยักเนาะ
เราอีกไป
กินเสร็จแล้วก็ไปทำต่ออีกนะคะ ไปมาต่อ
ไม่ทำไม่ได้
เอ็มหันก้นมืออ่ะ
ค่ะถ่ายอยู่มันไม่หลับอ่ะก้อยเนี่ย
นั่งแล้วนี่ก็
เย้โอ้โหโอ้
<laughs>
คนเต้ย เก็บปลาหุ่นมึงกันนะ กินไปอ่ะ อันนี้ใส่น้ำตาที่
เป็นผีบ้าวะ
ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่รู้จักจริงๆคงคิดว่าเป็น คนบ้าแต่จริงๆนิสัยแบบนี้อ่ะ
เขาประสาทเสียวันไหน
啊，来来来来来，
อืม คนอ่ะ
哎，你还有，太有还有还进我里面。
อืม
哦，别这个吧，
ใช่
那还，我只能说这样，我记得呢，个分量我讲，应该我也记得。
เจ้าเจ้าเนาะ
哦，
กิน
这么两啦，真正要走。
แต่แสนลืม บัตรลืม
是嘛伊啦，没不去啊。
กินลืม
啦，啦，
กินลืมกิน
哎，那个呢嘛，
ตามมาคนนะครับ
กินหนักมากเลย พอละ
พอละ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 
พอละ
ถึงมาของผู้ลอยเนี่ย
เด่นถึงมันนั้นเอามาเสียง
คนไป
มัดต่อ
โอ้ โฆษณาอะไรหรือโอนตังมากันก็ห้องกันน่ะ
เออโอนตังมาให้คนบ้าหน่อยวะ
ประสาทเสียเนอะ ช่วยแกเป็นน้ำมันเสียงโตบนเดีย
มัดแบบนี้นะคะบางคนมัดไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยนะคะ
อืม เอาทีละทีละทีละ
ถั่วนี่ที่เมืองไทยอาจจะไม่มีนะไม่มีด้วย
อืม อืม
มีเหรอ
อร่อยจริ
ไม่มีเนาะ
งๆ
มีเหรอ
มี
อ๋อ
แต่มันไม่เหมือนกันนี่เลย เนี่ยใช่กับมีนะ
เป็น เขาเรียกถั่วอะไร
ดูช่างก่อนเริ่ม
นั่นแหละ ถ้าเชียงตุงเราจะมีถั่วสองชนิดใช่ไหมถั่วผักยาวกับถั่วอันเนี้ย อันนี้เราจะเรียกว่าถั่วสั้นนะคะ เนี่ยถั่วสั้น แล้วก็ถั่วผักยาวนะคะ แต่อันนี้กินดิบไม่ได้อันนี้กินดิบมันเหม็นเขียว แต่ถั่วผักยาวกินดิบได้เอายัง
ไม่คิดอ่ะ
แหน <laughs> กำหมดหมดอยู่ กินเสร็จก็มาช่วยกันมัดต่อนะคะ
ขาก็ตั้ง
มัดแต่ละมัดทีละมัดทีละมัดทีละมัดช่วยๆกันเดี๋ยวก็หมดค่ะ บิดทางอยู่แน่แน่
แต่เขาเก็บอะ ไอ้ช่างอ้อยอีใส่
มีเห็ดไรหรอกก่อนแน่
ครับเหรอ
เห็ดไร เห็ดหาจะมัดเลยสองมัดก็ยังหมด
ยาเบ้มือมากันไว้ลูก
น่าจะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่
แต่ว่าขานะ มีฟองอยู่ไหนอ่ะ อีฟองไอ้หมัดลง
อีฟองมัดกันเหรอ
เออฟองมาเลยฟองมาละ
อีฟองหมมัดกันหรอ ค่ะแบบโอ้ย มือไว้มันน่ะ
ถ้าจะปลูกไปอ่ะ
ได้อ่ะ
ได้ก็เธอได้ก็ปุ้ย น้ำใบโคโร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 หนังว่า
เขาคนนี้ทำไมกัน
หมูเขา
โลกเขาเออนั่น
มันห่อน
ห่อนทางไหนเนี่ย
ว่าโอ๊ตนั่นนี่ไอ้เจ๊หัวหองว่าได้ที่เขาเรียนน้ำจางชัดเจนเป็นน้ำเต๋
เขาหาประตูกูป้องมือลันกูป้องมือป้องไหนจนลันยา
เราเข้าของรันอา
ตั้งแต่ล่างลันยา
เราของมันแต่แต้มไหนกัน
อ๋อเขาปืนตั้งแต่ไหนแก เขาว่าเนื้อเขาเนื้อค่ะ
แล้วกูลูกเขาอ่านทำไมอ่ะ
ไม่เขาโรงแรมไปแค่
พี่จิ๊บ
เฮ้ย
ไอ้ตกลงมาแล้ว ผมว่าจะจืดจืดนะ
นี่ก็จะเป็นกำเป็นกำแบบนี้ คือ เทคนิคมัดก็คือข้างนอกก็จะเอาอันสวยๆใส่หน่อยเพื่อที่ให้มันแบบสวยๆแบบนี้เนาะข้างในก็จะใส่แบบ อันที่ไม่สวยแล้วก็เล็กๆแบบผสมกันไปนะคะมันก็ออกมาก็ ให้มันสั้นๆข้างในมันก็จะสั้นหน่อยนะคะ มัดแบบเขาเรียกว่ามัดแบบคนฉลาดอะ แบบนี้ก็สวย เอาไปขายได้ แต่ทางประเทศไทยก็อะไรๆก็จะชั่งเอาเนาะ ชั่งเป็นกิโลขายเป็นกิโลแบบนี้เนาะแต่ที่นี่ก็ถ้าเป็นถั่วแบบนี้เขาก็จะ
ไว้เยอะเนี่ย
มัดด้วยมือไม่ค่อยชั่งกันสักเท่าไหร่
เดี๋ยวเขายัง
ผักส่วนมากไม่ค่อยชั่ง ก็มัดเป็นกำๆแบบนี้ไปขายเอาเองนะคะ ตลาดตอนเช้ามืดน้องก็เคยถ่ายอยู่นะถ้าใครได้ติดตามน้องทิพย์ตอนแรกๆอ่ะ เคยได้ไปขายผักแล้วก็ไปถ่ายอยู่ สมัยนั้น ตอนนี้ไม่มีสวนแล้ว เลยไม่ได้ขายผัก
แม่เอาไปหมดแล้ว
แม่ไปหมด
แม่ไปก็เอาไปหมดแล้วไง
ใช่จริงทั้งสวนทั้งนาคือแบบแม่คือถ้าแม่เสียปุ๊บก็คือไม่ทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเนี่ยทั้งนาไม่ทำทั้งสวนก็ไม่ทำเลยอ่ะ
ให้เขาเช่าหมด
ให้เขาเช่าหมด แต่ก่อนแม่ทำไหวไหมก็ไม่ไหวนะ พ่อเป็นคนทำหมด
เลยไหนไปแป้งอะ
แต่ไม่มีคนบังคับให้พ่อทำไง พ่อก็เลยไม่ทำละ
ไหนไปไหนแป้งทำเกิดไปเอาไปแต่ไป แป้งกินเดี๋ยว
แป้งจีนนะก็เลยยิ่งแป้ง
เขา
เห็ดปีเกิงไว้รอ เห็ดปีเกิงจอกไว้รอยิ่งแป้ง พวกขยะ
แป้งเผียวก็ได้ไหนเอาเผียวไว้ไหนกัน
เผียวตัวยัง ตั้งวันโลกเผียวอันนี้
อะไรอะไรแป้ง
โอ้ยเขาจะสองจะจ่วยแล้วนะ ก็เหมือนข้าฉันก็ อันไหนว่าที่ไหนก็มาเป็นปลาไหนนอนจ่องจะจ่วยโค้งมา
ตอนว่านปลาอย่างเงี้ย
คือมือมันมั่งกับว่ายอดอยู่
อะไร
หมักยาว
ตะเลียวมีก้นเหรียญก็เลยเหตุการณ์นั้นอยู่อ่ะ
น่ากินอ่ะ
หาปลาสองก่อนสองก่อนลูกก่อนจะกินคือมาหาปลาคนไหน
น้องเป็นเหลือง
มาแล้วค่ะ แล้ว
เขาก็ปุยน่ะไม่โลกกันในมือ
ใต้เถอะเนี่ย ปุยสร้าง ท้อง
ท้องกันเนี่ย
ท้อง
อ๋อ
ปุยสร้างนั่นไง
ไปเลยแค่คนไม่อ่ะ
เขากินหนึ่งมาลายมาที่นี่ที่ เขากินหนึ่งมาลายมา
แต่เขาก็ตายไปเนี่ยหอยได้ไหม
กินหนึ่งมาลาย
เขาก็ได้อ่ะ
อย่าว่าอะไร
อีกแล้วค่ะ
ไอ้หมูกลับไป
เอามุงยิงก็ละ
พอแล้ว
หน้าไม้มอน แม่ใครครับเปมอนเนี่ย
ครับปีก็ของมันนี่
เฮ้ย
เอ๋ก็ได้เอ๋ก็ได้นะ
เอ๋ก็รู้
มีเอวตุ้มใจเอว
ครับปีมันยามก็ได้นะ
น้องมึงมาเลยเลย
แกนมีทุกคนมันซื้อขาซื้ออะไรขาไม่แกนซื้อ ซื้อทุกอย่าง
ท่านนำซื้อ จะปัดสิบ
โอเคค่ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้ก็เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เอากลับไปกินที่บ้านนะคะ อันที่แบบ ที่มันมัดไม่ได้ ที่มันเป็น
เอาสบู่ไม่เอาไม่ช่วยหรอก
อะไรนะ ที่มันไม่ตรงเนาะ มันมัดไม่สวยแล้วก็เลย
ผมมาสอนเลยอะ
ก็เลยเก็บไปกินนะคะ
น่าเอากล้วยก็ยังไม่
ช่วยกันมัด ช่วยกันทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือแล้วก็เก็บไปกิน ไปทำเป็นกับข้าวนะคะ
คน
มาแล้วนะ
เอานมๆกัน ถุงนี้นะ เอาขึ้นเหนือมาค่ะ
เอาขึ้นเหนือมา
เออ
มีชื่อไว้จำนานเนี่ย
โอเคค่ะพี่ๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาช่วยกันมัดถั่วแล้วก็กินของกินกันไปนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะพี่ๆทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เก็บถั่วไปกินที่บ้านค่ะ ผัดใส่หมูอร่อยมากเลย เก็บที่มันไม่ตรง มัดไม่สวยก็ไปกิน โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย